หวานโชว์แล้วหนึ่ง บอย ปกรณ์ เฟย์ พรปวีณ์ ความรักหอมฟุ้ง เปิดตัวปุ๊บ งานคู่เข้าปั๊บเลย สำหรับคู่หวานบอย ปกรณ์กับเฟย์ พรปวีณ์ หรือเฟย์ เฟย์ฟางแก้ว โดยหนุ่มบอย ลงภาพเซตสุดฟินในการถ่ายงานชิ้นใหม่รับวาเลนไทน์ โดยงานนี้หนุ่มบอยระบุแคปชั่นไว้ว่าความหวานเป็นเหตุ งานนี้คอมเมนต์แซวเพียบ โดยเฉพาะหนุ่มอเล็ก ที่ไม่พลาดที่จะเข้ามาส่งเม้นต์แซวว่าอยากแซวอ่ะ แต่เดี๋ยวโดนเอาคืน ส่วนเกรทวรินทร์เข้ามาคอมเมนต์ว่า มีคลิปที่เซลฟี่ตอนกำลังกินเปล่าครับ โดยบอย ปกรณ์ก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ต้องยุ่ง